วันนี้นะครับเราก็จะมาทำทำอะไรอ่ะ
เป็นคลิปแรกนะคะที่เราจะมาทำ รีแอคชั่น ยังยังยัง
ยังเฮ้อ
โอ้ยยังตกใจหมดเลย
เอ๊ะทำไมเขารู้สึกว่าเขาคาดหวังกับลิซ่าให้เต้นมากกว่านี้หรือไม่ถึงอ่ะ สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมาทำทำอะไรอ่ะ
เป็นคลิปแรกนะคะที่เราจะมาทำ รีแอคชั่น
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ต้องบอกก่อนด้วยว่าอ่า เอ็ม วี ลิซ่าปล่อยตั้งแต่เช้าแต่ว่าขนาดนี้นะคะเป็นเวลาเป็นเป็นเป็นเวลาแบบจะสี่ทุ่มแล้วนะ
ครับ เท่าไหร่เท่าไหร่ เออจะสี่ทุ่มแล้วครับ
เออก็คือแบบทั้งวันอะพยายามไม่ดูลิซ่าเลยเข้า ไอจีก็เจอ
อดทน เอออดทนมากๆแล้ววันนี้ในกองนะก็มีแต่คนปั่นยอดวิว
จริงเหรอ
ใช่ในกองในกองสุภาพบุรุษนะแล้ว
ละในไลน์ก็คือแบบตรึงตรึงตรึงลิซ่าปังมากมึงลิซ่าปังมาก
ใช่ เชื่อป่ะเชื่อป่ะบีบีเชื่อป่ะตอนนี้เขาลองเริ่มเป็นละ
จริงเหรอ
ใช่เมโลดี้อยู่ในหัวตลอดเวลา
โอเคเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยแล้วกันถ้างั้นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเพราะว่า
เออเรามาดูพร้อมกันเลยดีกว่า อยากดูแล้วอยากดูแล้ว
ยังไม่ได้ดูใช่ไหม
ยังไม่ได้ดูเลย
โกหกหรือเปล่า
เห็นแต่ในฟีดนิดๆหน่อยๆเฉยๆรู้รู้ว่ามีชุดอะไรเขาก็เลื่อนผ่านเหมือนกันเขาไม่ได้ดูภาพเคลื่อนไหว
เขาเห็นนะเขาเลื่อนผ่านเลยนะ ยังยังยัง
ยัง เฮ้อ
โอ้ยยังตกใจหมดเลยหาย
บีเอาภาพเล็กออก เสียงขึ้น เออให้มันได้อารมณ์หน่อยสิ อุ้ยบี production สุดยอดว่ะ
เออ
อุ้ยชุด
โห
แรปเตอร์อย่าเพิ่งมากวนพ่อลูก อุ้ยแต่แต่ละฉากโคตรอลังการเลยเนาะบีเนาะ
อืมแบบแสงสีอะ
อุ้ยอินเตอร์มากว่ะ
แต่ตอนแรกที่คิดไว้นึกว่าจะเปิดมาแบบเร็วเลยแต่มาแบบเนิบ
อืม อ่าเอ๊ะทำไมเขารู้สึกว่าเขาคาดหวังกับลิซ่าให้เต้นมากกว่านี้หรือไม่ถึงอ่ะ
ๆอาจจะยังไม่พีคไงอันนี้แบบเนิบๆเปล่า
เอ้ยมาแล้วมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
เออ
เฮ้ยแต่ละชุดโคตรเท่เลยว่ะ
ใช่ใช่ เฮ้ย
เฮ้ยดี เอาอะไรมาไม่โอ้ นี่เขาชอบชุดนี้สุดละเนี่ยเนี่ยเนี่ยชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้
โอ้ยปากมันไปอะแต่ว่ามันร้องไม่ได้อะ
ชอบ เฮ้ย อุ้ยโคตรเท่เลยซีนนี้
อุ้ยเหมือนไอ้นี่เลยอะ
อ๋อ
เหมือนไอ้เนี่ยเหมือนสถานการณ์มากตอนนี้เลยเธอเหมือนเหมือนเป็นตำรวจอะใช่ปะ
ดีเออ อืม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  เฮ้ยแรป
เออรับแล้ว อุ้ยอุ้ยเขาชอบอันนี้มากบี
ดีทำได้ปะ
ทำไม่ได้
เฮ้ย
โอ้โห โอเค
โอ้โคตร
ยอม อุ้ยฉากฉากทรายไอวิวเอจะพูดทะเลทราย
โอ้สุดยอดว่ะ
เอออันนี้คือดี โอ้ location ปังมากอ่ะ
เฮ้ยเพลิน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 อุ้ยเท่ว่ะ
เออมีทุกลุคเลยอ่ะ
บีลองนะบีว่ามีกี่ชุด
เปลี่ยนกี่ชุดวะเออกำลังคิดเหมือนกันเลยเปลี่ยนกี่ชุดวะ
<laughs> เออ
ลิซ่าคือแบบหุ่นดีมาก อุ้ยอุ้ยอุ้ยขนลุก
อุ้ยว่ะเฮ้ย
อุ้ยอันนี้ขนลุก
เอ้าเอา แรปเตอร์
แรปเตอร์ก็ทำอะไรกูไม่ได้แล้วตอนเนี้ย อุ้ยปังมากหมี อุ้ยอันนี้ดีมากเลยอ่ะ
เฮ้ย
อันนี้ดีมากอันนี้ดีแบบดีแบบดีมาก
นี่เขาพนมรุ้งบ้านน้องปะเนี่ย
ใช่ลิซ่าเป็นคนบุรีรัมย์
อ๋อ
เออมันก็คือลิซ่าอะไรอย่างงี้
อ๋อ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  เออว่ะ
อุ้ยปังอ่ะ เห็นไหมขนาดแรปเตอร์ยังอยากร้องเลย
<laughs> เป็นไงลูก โอ
อุ้ย้
ย
แต่ถามว่าไม่ค่อยได้ฟังเพลงเพราะว่ามัวแต่ไปโฟกัส
เฮ้ย
เอ็ม วี ว่าโอ้โหแบบ เอ็ม วี แม่งไอ้นี่ตื่นตามากอืม
เฮ้ย เอ็ม วีอลังการมาก production สุดยอด
ดีจริงยอมจริงชอบฉากที่มันแบบตัดมาเป็นไทยมาก
มากๆฉากฉากไม่ใช่สาก เพลงนี้ก็บ่งบ่งบอกถึงความเป็นไทยเยอะมากเหมือนกันนะบีนะ
อืมก็ก็ตามชื่อเพลงป่ะความเป็นลิซ่าอะไรอย่างเงี้ย
นะบ่งบอกความเป็นลิซ่า อืมมันโคตรอลังการเลยดีมากๆเลยดี
แบบดีอ่ะเออคือเมื่อกี้แบบนั่งจ้องแต่แบบนั่งจ้องแต่นั่งจ้องแต่ชุดนั่งจ้องแต่เขาเรียกว่าอะไรวะ location แสงสีเออ
production location แสงสีเสียงต่างๆนานาใช่ไหม
แต่เดี๋ยวต้องดูอีกรอบนึงแบบละเอียดละเอียด
มีความรู้สึกว่าภูมิใจเนาะแทนคนไทยเนาะ
อืม
แบบว่าไปสร้างชื่อเสียงแล้วก็แบบว่าเก่งมากๆขนาดเนี้ยเออ
ใช่แล้วก็มีเอาความเป็นไทยลงไปอยู่ในเอ็ม วี ด้วยอันนี้แบบดีจริงเมื่อฉากเมื่อกี้แบบขนลุกเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ก็เหมือน อืมคนเฮ้ยขนลุกจริงนะมีพลังงานแบบว่า
อืมแบบแบบมันตัดมาปุ๊บแล้วเป็นทองมันหมดเลยแบบดีดีมาก
ใช่ ขนลุกจริงขนลุกจริงขนลุกจริงเจ๋งเจ๋งมาก
ถือว่าโอเคนะคะโอเคคลิปนี้นะคะก็เป็น reaction เมื่อกี้ทำได้ไงไม่รู้หน้าเลย
ไม่รู้มัวแต่อึ้งเขาเออเข้าว่ามัวข้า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 มัวอึ้ง
ไม่ได้สนใจกล้องเลยมัวแต่ดูมัวแต่ดู
เออเราอาจจะพูดน้อยนะเพราะเราอึ้งอยู่เนาะ
เออใช่
ใช่ป่ะเราอาจจะไม่ได้วิจารณ์อะไรเยอะแยะมากมาย
อืมแต่เป็นว่าดีอะแบบดีอะเออแล้วก็ไม่ได้ดูท่าเต้นไม่ได้ดูเลยนะเมื่อกี้
เมื่อ เขารู้สึกว่าเต้นน้อย
หรอ
ใช่แต่ว่าทุกอย่างออกมาแบบเต้นอะเต้นเต้นน้อยน้อยแต่มากเอางี้เดียว
อืมอืม อืม
สุดครับสุดสุดสุดภูมิใจแทนคนไทย
ลองได้ไหมสรุป
ลาลิสลัมลาลิสลัม
เซ่ละ โอเค
บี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 จำได้ท่อนท่อนจบท่อนเนี้ยฮู้
เออเขาเขาชอบท่อนนั้นตั้งแต่ก่อนที่มันจะจบแล้วเห็นไหมที่เขาบอกโหอ่ะเดี๋ยวเราไปคลิปกันด้วยท่อนโหโอเค
<laughs>
สำหรับคลิปนี้นะคะก็โอเคด็อกเตอร์มาปิดคลิปกับแม่ไหมลูกโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จบกันแล้วนะคะสำหรับ reaction นะคะเพลง LALISA ใช่ไหมเออของลิซ่านะคะเป็นซิงเกิลแรกของลิซ่านะคะถือว่าดีมากเกินคาดมากนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะใครชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะเดี๋ยวขอตัวไปดูแบบ เอ็ม วี ลิซ่าแบบเต็มตาอีกสักเออ เดี๋ยวขอไปดู เอ็ม วี ลิซ่าเมื่อกี้อีกเต็มตาอีกรอบนึงนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบา
ไม่ได้
ยพ่อ
โอ้
พ่อ
โอ้โอ้
เซ LALISA ลามิ LALISA ลามิว้าว
บีมันไม่ใช่แบบนั้น
แล้วเรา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  cover เป็นเวอร์ชันเรามาหนึ่งสองสามเซ LALISA
บี